สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่ที่ลาดพร้าว101นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า วันนี้ช่างของเราติดตั้งอะไรบ้างนะคะ มากันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพรมนะคะ เป็นพรมแผ่นนะคะ ปูเสร็จไปแล้วค่ะ เป็นห้องประชุมใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ช่างของเรากำลังลงกาวนะคะ เพื่อที่จะปูตัวไวนิลนะคะ ความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะคะ อันนี้จะเป็นลายหินอ่อนค่ะ ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นในส่วนของลายไม้นะคะ ลายไม้ก็จะใช้ความหนาอยู่ที่ 2 มิลเหมือนกันค่ะ เป็นรุ่นทากาวเหมือนกัน แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ ทางเราก็มีบริการวอลเปเปอร์เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนตัวที่ปูเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นห้องเล็กห้องน้อยห้องทำงานนะคะ แล้วก็เถิบมาจะเป็นพรมค่ะ พรมสีนี้ อันนี้เป็นสีที่ปูแล้วออกมาดูดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นรวม overall นะคะ เป็นภาพรวมทั้งหมดเนาะ จะเป็นออฟฟิศ1ชั้นนะคะ พื้นที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรนะคะ พอเราปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะลงแว็กค่ะ เพิ่มความเงานะคะ แล้วก็จะไม่เก็บฝุ่นด้วยค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการใช้บริการติดตั้งติดต่อเราได้เลยนะคะ